อ่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูควายตัวละห้าแสนครับ เนี่ย นายห้อยแนนเขา จะพาไปดูครับเขามาทาบทามแล้วห้าแสน ยังไม่ขายครับ เดี๋ยวเดินไปดูพ่อ แม่กับลูกครับห้าแสนบาท
เอามันเปลี่ยนเลย
ห้าแสนบาทครับ
เปลี่ยนแล้ว
อ่า ดูแล้วครับไปดูตัวห้าแสนครับพร้อมลูกครับ ตัวห้าแสนบาทพร้อมลูกครับ ปีนี้เสียแนนขายได้แล้วประมาณเกือบล้านครับแปดเก้าแสนบาทครับ นายห้อยหนุ่มครับ เดี๋ยวพามาดูตัวห้าแสนพร้อมลูก ไหนตัวไหน นี่อ่ะ นี่ครับตัวห้าแสนครับ ตัวห้าแสนบาท อ่าเขามาเขามาให้ราคาแล้วเสียแนนยังไม่ขาย
นี่ลูกมัน
พร้อมลูก ลูกนี่เขาให้เท่าไหร่
ให้สองแสน
ให้สองแสนเสียแนนยังเฉยครับ สองแสนบาท พ่อแม่ลูกเนี่ยลูกลูกกับแม่นี่ประมาณเจ็ดแปดแสนครับ เจ็ดแปดแสน อ่า ไปเอา โอ้งามตัวครับ สองแม่ลูกนี่ครับเจ็ดแสนกว่าแปดแสนครับเพิ่นยังบ่ขายครับ นายห้อยหนุ่มครับ ค่าด้วยกำปั้นครับ ตั้งแต่เรียนอยู่ป หก ครับ ค่าด้วยกำปั้นอีหลี เรียนตั้งแต่ป หก เดี๋ยวนี้เลี้ยง เลี้ยงมาร่วมร่วมกับยี่สิบปีแล้วครับ เพิ่นบ่เฮ็ดงานหยัง ผมซื้อแต่งัวแต่ควายมาเลี้ยงครับ เลี้ยงก็สบายครับ เดี๋ยวนี้เสียแน่นมีเงินฝากเท่าไหร่ครับถามเล่นๆถามเล่นๆซื้อครับ
โอ้ยบ่มีดอก บ่มี
เอาอ่า ขายงัวขายควายแล้วก็มาสร้างบ้านเนี่ย เอ่อจ่อน้ำบาดาลเนี่ย ซื้อรถเนี่ยครับ ค่าด้วยกำปั้นยี่ครับ เสียเพิ่น บ่เฮ็ดงานนะครับเลี้ยงแต่งัวแต่ควายอย่างเดียว ระยะยี่สิบปีครับ เสียหน้าเพิ่นว่าปีนี้ คุ้ย คุ้ยหัวราคาดีครับบูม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 หลายปีเนี่ย เพิ่นว่าดีใจปีนี้เพิ่น ขายไปที่ว่าเป็นปีที่ฮอตที่สุดเพิ่นว่า ได้เกือบล้านพุ่นละ เว้าบ่แม่นคุยครับนี่นะครับ รูปก็รอครับ อ้าวผมขอจบแค่นี้นะครับคลิปขอกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับผม